That's just how I feel. Yeah. A dollar might turn to a million and we all rich. That's just how I feel.
Be the last one out to get this dough. No way, love one of you bucket headed, bucket headed. No way, hit the streets and we break the code. No way, hit the brakes when they on patrol. No way.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับสู่channel เที่ยวไปเรื่อยนะครับ วันนี้ เราไม่ได้ไปเที่ยวกัน แต่เราจะมาสาธิต การใส่ปั๊มเบรกของ Yamaha R15 นะครับ ใส่ใน nmax มีวิธีการใส่อย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เพราะว่ารถผมเนี่ยก็ ปั๊มหลังไม่ได้ดังนะ แต่พอดีก็อยากจะมีลูกเล่นอะไรเก๋ๆบ้าง นี่มาดูกัน อันนี้เป็นปั๊มเบรกของ R15 นะครับ R15 โฉม 2017 จะเป็นปั๊มสีดำนะครับผม เนี่ยปั๊มสีดำ ปั๊มหน้านะ ส่วนใหญ่ก็จะเอามาใส่กันใน nmax บางคนก็ใส่เฉพาะข้างหลัง บางคนก็มาใส่หน้าหลังเลย เนี่ยอย่างผมเนี่ย เอามาใส่หน้าหลังเลยนะครับ เห็นไหม ส่วนปั๊มหลัง nmax บางคนที่ดังเนี่ย มันเป็นเพราะอะไหล่บางชิ้นมันสึกหรอ เช่นพวกคาลิปเปอร์ พวกแผ่นรองผ้าเบรกข้างหลังอะไรพวกเนี้ย เนี่ยผมถอดออกไปแล้ว เดี๋ยวค่อยไปถอดดูปั๊มหลังกันนะ ส่วน ปั๊ม R15 ใส่กับล้อหน้ายังไง ปั๊มหน้านะครับ ปั๊มหน้าของ R15 เนี่ย ต้องใช้ขาของมัน ใช้ขาของ R15 นะครับ ใส่กับปั๊มเดิมได้ไหม ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมถึงใส่ไม่ได้ ผมคลายน็อตไปแล้วนะ นี่นะ อันนี้เป็นขาของ nmax อันนี้เป็นขาของ R15 เห็นไหมไม่เหมือนกันแล้ว เพราะจามคนละขนาดกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ขา nmax ใส่ปั๊ม R15 ได้ไหม นี่นะ เห็นไหม เห็นปะ รูไม่ตรงกันเลย รูไม่ตรง ใช้ไม่ได้นะ ต้องใช้ขาของมัน นี่มันก็เป็นแบบนี้ สอนไปดูคร่าวๆ ปั๊มหน้าใช้ของมันนะ ของ R15 ส่วนปั๊มหลังใช้ขาเดิม nmax ไม่ต้องใช้ของ R15 ถอดออก ใช้ขาเดิมของ nmax ขาคาลิปเปอร์นะ นี่เดี๋ยวใส่แล้วจะสวยไหมมาดู ใส่คร่าวๆก่อนนะ ยังไม่ได้ติดตั้ง เดี๋ยวจบคลิปก่อนเดี๋ยวผมจะไปนั่งใส่ นี่คร่าวๆเป็นประมาณนี้สำหรับปั๊มหน้านะ ใช้ขาเดิมของ R15 ขาเดิม nmax ใช้ไม่ได้นะครับ ข้อดีของการใส่ปั๊มเบรกหน้าหลังของ R15 ก็คือ ผ้าเบรกเราใช้เหมือนกันได้ทั้งหน้าและหลัง อันนี้เป็นผ้าเบรกหลังของ nmax เราก็นำมาใส่ข้างหน้าได้แล้ว เพราะว่าข้างหน้าเราเป็น R15 แล้ว ฉะนั้นซื้อรอบหน้าก็คือผ้าเบรกตัวนี้ 2 ชุดได้หน้าหลังเลย จะของยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ผมอยากลองของกลับมาของแท้ดูเพราะไม่ได้ใช้นานแล้ว จะลองมาเทสประสิทธิภาพดูว่ามันแตกต่างกันไหม ส่วนน้ำมันเบรก ผมใช้ตัวนี้ เอเต้190 บาท ดีนะตัวนี้.4ผมใช้มานานแล้วตั้งแต่ยุคนูโวแล้วล่ะ มันดำยาก วิธีการดูแลรักษา สำหรับผมนะส่วนตัวนะ ระบบ ABS คันนี้ที่ผมดูแลก็คือถ่ายน้ำมันเบรกปีละ2 ครั้ง ถ่ายช่วงไหนก็คือ ต้นปีก่อนหน้าฝน แล้วก็ครั้งที่2หลังหน้าฝน ปีละ2 ครั้ง ก่อนหน้าฝนก็คือมาเลย ปะทะความชื้นเต็มๆ พอหมดฝน ถ่ายทิ้งอีกรอบหนึ่งปีละ2 ครั้ง ช่วยกรุณาใช้งานมันบ้างนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช้เลย ABS กดให้มันทำงาน เวลาขึ้นลูกระนาดหรือพื้นที่โล่งๆ กดให้มันทำงานหน้าและหลัง อาทิตย์ละครั้ง2 ครั้งก็ยังดี ตั้งใจให้มันทำงานนะครับ ก็น้ำมันเบรก อย่าชะล่าใจ นี่รถผมตัวแรกเลยนะ ปี 2015 นะ สีน้ำตาลเนี่ย ABS ผมยังไม่เคยมีปัญหาเลยนะ เพราะผมดูแล ABS แบบนี้ ใครจะมีวิธีดูแลยังไงก็ตาม แต่ผมบอกเลยว่าอย่าละเลยกับ ABS มันไม่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้นะ แต่เดี๋ยวนี้มีช่างซ่อมเก่งๆเยอะแล้ว ก็สามารถช่วยเพื่อนๆได้หลายคนแล้วล่ะ อ่ะ มีอะไรต่อ อ่ะนี่จาระบี จาระบี อันนี้เอาไว้หล่อลื่นขาคาลิปเปอร์ พวกตามรูท่อยางเนี่ย ไอ้นี่รูสองรูนี้เนี่ย รูเนี้ย รูบนรูล่างแล้วก็ที่ขาคาลิปเปอร์มัน เนี่ย ต้องทาจาระบีด้วยนะ ไม่งั้นเบรกมันฝืดเบรกมันติดนะสำคัญนะครับ ลูกยางก็ควรเช็คบ่อยๆด้วยว่ามันเสื่อมไหม ยางเนี่ย2 ตัวเลย ลูกยาง พวกนี้ ใช้กับฟีโน่ได้นะครับ nmax Fino Spark R15 ลูกยางตัวเดียวกัน ลูกยางตัวนี้ลูกยางตัวนี้ ส่วนปั๊มตัวเนี้ย ที่สีทองทองเนี่ย อันนี้เป็นของ Nouvo Elegant นะครับ Nouvo Elegant 135 สังเกตนะปั๊มสีมันจะสวยๆสีมันแวววาวมากเลย ปั๊มตัวนี้ เอามาใส่กับตัวนี้ได้นะ แต่ต้องเป็นขา R15 นะ ย้ำนะต้องเป็นขา R15 ใส่ขาเดิม nmax ไม่ได้นะ ถ้าใครจะเอามาใส่ปั๊มหน้าเนี่ย ส่วนอันนี้ จะไปปั๊มหลัง ใส่ยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูนะสำหรับ ปั๊ม Fino ปั๊ม Nouvo Elegant ปั๊ม R15 R15 โฉมแรกอะไอโฉมไฟหน้าใหญ่ๆอะอันนั้นเป็นปั๊มของ R15 สีทอง ปั๊มสีทอง เป็นตัวสีทอง ตัวใหม่จะเป็นสีดำ ส่วนใครจะไปหาสีทองใส่อีกเนี่ย ไปหาของ X1R นะ X1R จะเป็นสีทอง นะ ไปลองหาใช้กันดู ส่วนปั๊มสีดำมีตัวไหนอีก มีของ XSR mslaz เนี่ย อีกประมาณรุ่น2รุ่นนะที่ผมจำได้ ส่วนบางคน ข้ามรุ่นข้ามปีเอาของรุ่นพี่มาใส่ เดี๋ยวผมมีภาพอินเสิร์ตขึ้นให้ดู บางคนเอาของ X-Max มาใส่ X-Max ใส่ยังไง X-Max อะขาคาลิปเปอร์เขาจะยาวกว่า ซึ่ง ขาคาลิปเปอร์อะมันมีพื้นที่เจาะรูอยู่ เราต้องเจาะรูตาร์เกลียวเพิ่มเข้าไป1รูนะครับถึงจะใส่ได้เดี๋ยวมีรูปผมมีรูปขึ้นให้ดูอยู่ เป็นรูปของรุ่นน้องผมนี่แหละ ใส่ปั๊ม X-Max ปั๊มหน้านะเอาใส่ปั๊มหน้า nmax แล้วก็ส่วนปั๊มของ R3 เท่าที่น้าๆผมส่งมาให้ดูนะมันเป็นสีเทาตาร์เกลียวเหมือนกัน น่าจะเป็นปั๊มเดียวกับ X-Max อะวิธีการใส่เหมือนกันก็คือเอาไปตาร์เกลียว เพิ่มรูขึ้นไปรูหนึ่งถึงจะใส่ได้นะครับ ส่วนปั๊มตัวเล็กเนี่ย ที่เอามาใส่ปั๊มหลังกันน่ะ ซื้อได้เลยนะปั๊ม Fino ปั๊ม Fino หัวฉีด Fino คาบูไม่ใช่หัวฉีดนะ Fino คาบู Mio เป็น Mio 2ตา เพราะถ้า Mio ตาเดี่ยวเพราะตัว Mio ตัวเก่ามันจะเป็นปั๊มปักข้าง นะอันเนี้ยเป็นทรงเดียวกันแบบนี้แต่คนละสีกันสีมันจะทองอ่อนอันนี้มันทองเข้มของ Elegant เป็นทองเข้ม น่าจะเหมือน Spark 135สีทองเข้มๆหน่อยอ่ะใครจะลองเลือกใช้สีอะไรใช้ของรถโฉมไหนก็ไปลองตัดสินใจกับรถท่านเองดูนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมขอข้ามไปปั๊มหลังต่อนะครับเพื่อนๆมาถึงปั๊มหลังแล้วนะ ตอนนี้ปั๊มเบรกผมขาคาลิปเปอร์เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนไปประมาณ120,000ไอ้ติดรถเนี่ยมันสึกไปเยอะแล้วแต่ผมไม่ดังนะปั๊มอ่ะปั๊มผมไม่ดังมันมีวิธีแก้อยู่ แก้ยังไงเดี๋ยวมาดูกันแล้วก็ใส่ปั๊ม R15 ยังไงใส่ปั๊ม Fino ยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ปั๊มเดิมเนี่ย บางคนใช้อย่างเดียวไม่ค่อยได้ดูแล เนี่ยแผ่นเหล็กข้างในเนี่ย ต้องเปลี่ยนบ้างนะ สลักตัวนี้ด้วยสลักของเดิมมันอ่ะอันนี้ชอบสึกเป็นร่องเลยเนี่ย อันนี้ผมใส่เลสแล้วแข็งกว่า ใครจะไปใส่ก็ซื้อได้นะตามร้านแต่งรถทั่วไปอะไรแต่งน็อตแต่งซื้อเกรดดีๆนะไม่ใช่เกรดถูกๆนะเดี๋ยวมันจะขาดมันจะหัก ดูแลเหมือนปั๊มหน้าที่ผมบอกอะลูกยาง 2 ตัว ทาจาระบีด้วย ต้องหมั่นเช็คนะครับว่าลูกยางขาดไหมต้องทาจาระบีด้วย ไม่งั้นแย่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าขาเดิม nmax ใส่ปั๊มฟีโน่ได้เลยไหม ใส่ของ R15 ได้เลยไหมนะครับ เนี่ยแน่นมากเพราะซีมันยังดีอยู่ ลูกยางยังดีอยู่ แน่นเปี้ยเนี่ยไม่มีสนิมเลย ร้อย ขาหลัง nmax ปั๊มหน้า R15 ใส่ได้เลย จบปิ๊งอ่ะต่อไปมาดูตัวสีทองมั่ง ที่ผมยกตัวอย่างนี่คือเป็นของ Nuvo Elegant นะ ของ Fino Nuvo Elegant สักพัก135 Mio 2 ตา เอามาใส่ปั๊มหลังใช้ขาเดิม nmax นะครับ อ่ะ นี่ ปั๊มหลัง เป็นของ Nuvo Elegant นะ135หรือ Fino หรือ Mio 2 ตา แล้วแต่คนจะเลือกใช้ว่าชอบ สีทองอ่อนหรือสีทองเข้มหรือเป็นปั๊ม2 pot R15 สีทองหรือสีดำ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้นะครับ ผมก็รีวิวไว้ประมาณนี้ วิธีการใส่ ปั๊ม R15 หน้าและหลัง และปั๊มฟีโน่ เดี๋ยวจะเอาภาพและวิดีโอคลิปมาให้ดูตอนถ่ายเสร็จแล้วนะครับตอนใส่เสร็จแล้ว ผมขออนุญาตไปถอดและใส่ถอดประกอบก่อน แค่นี้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับปั๊มเบรก R15 หน้าและหลังนี่เป็นไงล้อหลังสวยไหม โอเค นี่พระเบรกใหม่นะ หน้าหลังเลย ไปดูข้างหน้าบ้าง ข้างหน้า อันนี้ก็เป็นฝาแต่งนะ ยัดเข้าไปใน จุกมันได้เลย ระยะการเบรก ไม่ลึกมากนะ ผมว่าผมรับได้นะ เหมือนอะไรรู้ป่ะ เหมือนใส่ปั๊มบนไอเนี่ยปั๊มลอยอ่ะ พวกฐานดำอ่ะ ประมาณนั้นเลย ใกล้ๆกันเลย ทั้งซ้ายทั้งขวา เมื่อกี้ผมไปขี่มานะ ไปลองขี่มา ไอ้เบรกโอเคเลย ABS ทำงานปกติ ไม่ได้ทำงานเร็วหรือช้ากว่าแต่อย่างใด เท่าเดิม การกระแทก การเจอลูกระนาดแล้วกำแรงๆ สัญญาณเตือนเท่าเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมด มีแค่ การเบรกที่ยังไม่ชิน เพราะว่าผ้าเบรกมันยังใหม่อยู่รอสักระยะหนึ่งก่อน ให้มันปรับเข้าหาจานเบรกเพราะผ้าเบรกเป็นผ้าเบรกใหม่หน้าหลังนะครับ แหมตอนว่างๆก็ไม่ขี่ผ่านกัน อ่ะ สำหรับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกับการใส่ปั๊มเบรก R15 นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ สงสัยหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักแชทสอบถามกันมาได้นะครับ หรือจะพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ ให้รูปภาพมาเป็นอินเสิร์ตในการทำคลิปครั้งนี้ด้วย สำหรับผม การท่องเที่ยวครั้งต่อไปจะไปไหน ฝากติดตามช anel ด้วยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ ตรงแคปชั่นด้านบนนะ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ